ถ้างั้นมาดูเรื่องของอาหารกันดีกว่า เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ธรรมชาติที่สวย
ค่ะ
แต่ว่าอาหารเขาก็อร่อยก็ถึงเรียกว่าธรรมชาติโอชามาครบเลย
ใช่เตะจมูกมาก
อันไหนเป็นไฮไลท์ครับ
Highlight เลยคือหมูตรงพอ ชื่อเดิมเขาชื่อหมูตรงพัว
ตรง
หมูตรงหมูตรง
ซึ่ง
พัว
ตรงพัวภาษาจีน
พัว ตรงพัว
ซึ่งอันนี้เป็นสูตรที่น้องสาวเขาได้มา
อืม
แล้วนี่ไม่ธรรมดานะ
สไลด์มาเป็นตัวนี้
มีการรีดมันออก
คือจริงๆ ถ้าเราสังเกตนะคะ มันชั้นของมันเขาอะจะใสละ
มันจะบางลงพี่อัง
จะใสซึ่งจริงมันคือเป็นเยื่อคอลลาเจนละ
อืม
อุ้ย
โอ้
ตัวไขมันนี่ถูกรีดออกไปหมดแล้ว
โอ้ยหนูต้องการเติมคอลลาเจนตอนนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเพื่อผิวพรรณที่ดี
เอาเลยเหรอลูก
อ่ะกระติบ
แล้วก็ตัวนี้ตัวน้ำจิ้มที่ทานด้วยกัน เราจะมีปั่นเนื้อสับปะรดใส่เข้าไปนี่เนื้อน้ำจิ้มด้วย
ค่ะ อ๋อก็คือเพิ่มรสชาติเข้าไปแล้วมันจะมีกลิ่น
ซึ่งเรา ช่วยย่อยด้วย
พี่กิ่งถามหน่อยสิตุ๋นนานไหมอะกว่าจะได้ขนาดนี้อะค่ะ
ใช่ไหมคะ
ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง
โอ้โห
อุ้ยตายแล้ว
ขึ้นอยู่กับชิ้นหมูที่ได้มาค่ะ
อ่า เพราะแต่ละแต่ละวันก็มาไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ชิมแล้วนะคะ
อาชิมค่ะ ชิมเลยนะคะที่เหลือของดิฉัน อืม
มันตรงพัวมากเลย อร่อยอร่อย
อืม
เป็นไงกระติบ
ดีมากเลยอ่ะ มันเหมือนขาหมูแต่ก็ไม่ใช่ขาหมู
มันจะไม่มีไขมันแล้ว
เออมันเหมือนขาหมูแต่มันไม่ใช่ขาหมูอะ
มันจะไม่มีน้ำมันแล้ว
อืม
อ่ะโอเคหมูตรงพัวอ่ะอันไหนต่อครับ
ถัดไปค่ะ
เเมนูนี้ค่ะ เวลาที่ทานเราจะแนะนำเชิญชวนให้คุณลูกค้าทานคู่กับ อันนี้ค่ะคือหน่อกระวาน
หน่อกระวาน
ค่ะ
หน่อกระ
หน่อกระวานคือขาวๆตัวนี้ค่ะ คือเวลาเราทานมันแล้วค่ะ เราก็จะให้ลูกค้าทานอันนี้ด้วย
อ๋อ ตัด
อ๋อมัน
อ่ามันจะ
เลี่ยน
จะได้ล้าง
ได้ล้างไงล้าง
ใช่
มัน
มัน
อืม
ขออนุญาตนะคะ
ปกติเราจะได้ยินใบกระวานเอาไปทำอาหารฝรั่งเมล็ดกระวานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้หน่อกระวานคือตัวที่อยู่ ตรงติดกับรากที่อยู่ใต้ดิน
นี่ โอ้ย
กลิ่นของเขาจะหอมแล้วก็มีรสเผ็ดเล็กน้อยอะค่ะ
อันนี้คือไก่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องติ๊บ
เราจะทำกับเมนูไก่ก็ได้ปลาก็ได้
อ่ะลองชิมดูจริงๆลักษณะเขาจะเหมือนขมิ้นขาวเหมือนเอ่อเหมือนขิงอ่อน
คล้ายๆข่า
แบบนี้นะคะ แล้วก็กลิ่นหอม
แล้วรสชาติเป็นไงมันเป็นแบบเหมือนต้มยำต้มข่าต้ม
ค่ะมันเป็นต้มยำค่ะแต่ว่าตัวเขาเองเขามีรสเผ็ดรสเผ็ด
ดีไหม
อยู่เขา
ใช่เป็นเป็นเป็นเผ็ดร้อนที่ที่มาจากสมุนไพรอ่ะ
ใช่
แปลว่ามันแบบเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานรส
เป็นรสต้มยำ
รสจัด
ใช่อ่ะ
เลย
กินแล้วสดชื่น
อ๋อ
เมนูต่อไปเลยค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะจะเป็นเมนูโบราณโบราณเลยนะคะคือกระทิงคลุกฝุ่น
กระทิง
กระทิงคลุกฝุ่น
ใช่ค่ะซึ่ง
นี่เนื้อกระทิงเหรอคะ
จริงๆมันเป็นเนื้อหมู
มันเผ็ดร้อนด้วยพริกไทย
พริกไทยพริกไทยเก้าชนิดแล้วก็เครื่องเทศแห้งเมนูนี้
แล้วก็เครื่องเทศ
อ่ะมาตัวนี้ต่อสักนิดหนึ่งได้ไหมห่อหมกอะ
มันเป็นเมนูที่น่ารักอันนี้ก็คือห่อหมกทะเล
ห่อหมกทะเล
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนค่ะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นทุกโต๊ะจะต้องสั่งนะคะ
อือหือ
ค่ะแล้วก็มีหลนเนื้อป
อืม อุ้ยเนี่ยู คือปูเนี่ย
อืมปูใหญ่
ค่ะ
ปูก้อนเลยอะหล่นปู
มาก
หลนเนื้อ
มาเป็น
ก้อน
ปูอันนี้จะเป็นสูตรโบราณเราจะมีสามรสค่ะเปรี้ยวหวานเค็ม
ก้อนเลยอ่ะ
ปูใหญ่มากอ่ะ
หุยกันเชียงแน่น
อืม ดีงาม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกุ้งพริกเกลืออันนี้ก็คือจะเป็นกุ้งเอาไปคั่วนะคะแล้วก็เป็นกระเทียมกับพริกเอาไปคั่วกับเกลือ
อืม แล้วข้างๆกุ้งพริกเกลือนั่น
ครับผม
อันนั้นเป็นกุ้งซอสมะขามค่ะซึ่งเราเพิ่มหมี่กรอบ
ๆอ่า
อ๋อแล้วนี่ซอสมะขามแล้วก็
เข้ามาเพราะว่าส่วนตัวมีความคิดว่ามันเข้ากัน
อืมแล้วปลาตรงนั้นนะคะ
อ่า
เป็นเมี่ยงปลากระพงค่ะทานคู่กับ
คะ
ตัวน้ำจิ้มเมี่ยงนะคะ
ก็เอาน้ำจิ้มราด
ก็เป็นใช่ค่ะ
แล้วผักกรอบๆนี่ก็คือ
ก็คือทาน
กินได้ตาม
ทานได้
ทานเล่นควบคู่กัน
ทานได้เช่นกัน
อืม
ค่ะค่ะ
แล้ว
วันนี้ก็น่าสนใจ
นั่นน้องปลาตัวนี้
อันนี้เป็นเมนูที่ลูกค้าที่ไม่ทานข้าวมักจะนิยมสั่งตัวนี้
ทานแทนข้าวไปเลยเพราะมีข้าวโพดด้วย
ใช่ค่ะเพราะมีข้าวโพดแล้วมันคือมันอิ่มแล้วก็ไม่ต้องทานข้าวแล้วก็คือเราได้คาร์โบไฮเดรตจากตัวข้าวโพดเลย
โอ้ตายแล้วหนูไม่เคยอิ่มเลยค่ะอย่างเงี้ยแล้ว
ค่ะ
เอานั้น
อันนี้ล่ะคะอันนี้หน้าตาน่าสนใจค่ะ
อ่าอันนี้เป็นน้ำพริกอินทรีย์นะคะเราใช้เนื้อปลาอินทรีย์นะคะมาตำแล้วก็เอามาผัดกับน้ำพริกค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
สารพัดเมนูต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะมีมีรายละเอียดที่แตกต่างจากที่เราเคยเห็นทั่วไปเราคิดจากอะไรที่เอามาผสมผสานกัน
ค่ะ คือจริงๆอยากได้เมนูที่ในในแต่ละจานนะคะให้เขาค่อนข้างครบ ครบเช่นสมมุติว่าลูกค้ามาทานตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยมันก็คือครบห้าหมู่แล้ว
อ๋อื
อ ม
พยายามคิดเมนูพวกนี้แล้วก็
อืม
พยายามคิดวัตถุดิบที่มาใช้คือให้สีสันเขาสวยโดยที่ที่เราไม่ต้องจัดจาน
อ่ะจริงสีสันสวยทุกจานเลยจริงๆ
อ๋อ
ถ้าสังเกตคือเราจะไม่ได้ประดิษฐ์จานเลยค่ะคือต้องการให้เหมือนกับทานข้าวที่บ้านคือตัก
นะคะ
อืม
ทานราดเลยแต่ว่าใช้สีสันของตัวเขาเองอะค่ะจากความสวยของธรรมชาติของผักแต่ละชนิดวัตถุดิบแต่ละชนิดเข้าไปในนี้
อืม มาที่ของหวานหน่อยดีกว่าจ้ะ
ของหวานตัวนี้เราภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะจะเป็นเค้กมะพร้าวกับขนมอินทนินซึ่ง
คือ
อ๋อ
ขนมอินทนินนี่ก็เป็นขนมโบราณ
ว้ายอินทนินเหรออยากกินน่ะ
ไม่เคยกินมาก่อนเลยมันมันคืออะไรคะ
ค่ะ ลองชิม คือเอาแป้งมาเคี่ยวมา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 เคี่ยวจน
แล้วมันจะเหนียวนึบๆเลย
หา
หนึบใช่
ใช่ไหม
ทานยากเลยนะคะอินทนิน
ค่ะ
เออเออเออ
เนี่ยค่ะหาทาน
ค่ะ
เออหาทานยาก
ยาก
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราเคี่ยวไม่ถูกต้องวิธีอ่ะเขาจะออกมาเป็นเหมือนขนมเปียกปูน
อ๋ออ๋อ
มันจะเป็นแป้งแต่ถ้าหากว่าเราเคี่ยวได้ถึงเขาจะใสกิ้งเลยค่ะแล้วก็ลื่นเลย
มันหนุบหนุบหนุบหนับเหมือนกะละแมเลยอ่ะ
แล้วตัวน้ำเขาจะหอมหอมแบบซึมลึกอะค่ะคือเราจะอบควันเทียนสี่รอบต้อง
อืม อืม อืม
ตัวนี้กลิ่นเตะจมูกมากนี่คือเค้กมะพร้าว
ชิมก่อน ค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวค่ะใช้มะพร้าวสดแล้วก็เอาไปเคี่ยวกับน้ำมะพร้าว แล้วก็เอามาทำหน้า
ร้านเนี่ยฮะเปิดสำหรับก็คือมื้อกลางวันกับมื้อเย็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเปิดกี่โมงแล้วปิดกี่โมงมีวันหยุดไหมฮะ
เปิดทุกวันนะคะโซนคาเฟ่เบเกอรี่เราจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงสองทุ่ม
อืม
แล้วก็โซนที่เป็นร้านอาหารจะเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
ต้องโทรจองล่วงหน้ายังไงไหมคะมีมีฝากเบอร์ไว้ไหมคะ
อ่ะ
วันธรรมดาสามารถโทรจองได้นะคะที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ
เอาไว้สีให้เผ็ด